Hi สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ O Hi O Channel นะฮะ วันนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมนะฮะไปดูสเปคมือถือของค่าย Infinix นะครับผมนั่นก็คือ Infinix Zero 20 นะฮะสำหรับ Infinix Zero 20 จะน่าสนใจขนาดไหนลองไปฟังข้อมูลกันเลยครับ Infinix นะครับผมก็เป็นแบรนด์อีกแบรนด์หนึ่งนะครับผมที่กำลังมาแรงในช่วงนี้นะฮะ โดยแบรนด์นี้นะครับผมมักจะเล่นมือถือสเปคดีราคาโดนใจให้เราเห็นกันอยู่บ่อยๆในตอนนี้ ซึ่งตอนนี้นะครับผมก็ได้เผยมือถือรุ่นใหม่อย่าง Infinix Zero 20 ออกมา มาเริ่มต้นดูกันที่อย่างแรกนะผมนั่นก็คือหน้าจอนะฮะ สำหรับขนาดของหน้าจอของ Infinix Zero 20 นะครับผมจะให้ขนาดหน้าจอมาอยู่ที่ 6.78 นิ้ว เป็นหน้าจอความละเอียดแบบ Full HD Plus สำหรับหน้าจอนะครับผมเป็นหน้าจอแบบ AMOLED อัตรา refresh rate จะอยู่ที่ 90 Hz ความหนาแน่นของพิกเซลนะครับจะอยู่ที่ 393 ppi ตัวเครื่องนะครับผมรันบนระบบปฏิบัติการ Android เวอร์ชัน12 ครอบทับด้วย XOS เวอร์ชัน12 สำหรับชิปเซตที่เลือกใช้นะผมเลือกใช้ชิปเซตของ MediaTek Helio G99 ใช้เทคโนโลยีผลิตระดับ 6 นาโนเมตร CPU Octa Core GPU เป็นของ Mali G57 MC2 ตัวเครื่องสามารถใส่ Micro SD card เพิ่มได้นะฮะ หน่วยความจำมีให้เลือกขนาดเดียวนะครับผมนั่นก็คือ RAM 8 GB ROM 256 GB โดยที่ ROM นะครับเป็นแบบ UFS 2.2 นะฮะ มาดูต่อกันที่กล้องนะฮะ อันนี้กล้องถือว่าเป็นไฮไลท์เด็ดของ Infinix Zero 20 เลยนะฮะ โดยกล้องหลังให้กล้องมาทั้งหมด 3 เลนส์นะครับ โดยกล้องหลังนะฮะความละเอียดจะอยู่ที่ 108 เมกะพิกเซล เป็นเลนส์ของ ISOCELL HM2 นะฮะ ส่วนกล้องที่ 2 นะครับผมเป็นกล้อง Portrait นะฮะ ความละเอียดจะอยู่ที่ 13 เมกะพิกเซล ส่วนกล้องที่ 3 นะครับผมเป็นกล้อง Depth นะครับ ความละเอียดจะอยู่ที่ 2 เมกะพิกเซล กล้องหลังนะฮะมาพร้อมกับไฟแฟลชแบบ Quad LED กล้องหลังนะฮะสามารถถ่ายวิดีโอความละเอียดสูงสุดได้อยู่ที่ 2K 30 frame rate นะฮะ ต่อมามาดูกันที่กล้องหน้ากันบ้างนะฮะ กล้องหน้านี่ต้องบอกท่านผู้ชมนะครับว่ามาแบบฆ่ากันให้ตายให้หมดทุกแบบแบรนด์เลยนะครับ เพราะว่าให้กล้องหน้าหรือกล้องเซลฟี่นะฮะความละเอียดสูงสุดอยู่ที่ 60 เมกะพิกเซล มีทั้ง auto focus และ OIS กันสั่นด้วยนะฮะ ซึ่งต้องบอกว่าเอาใจสาย vlog เดินถ่ายไม่ว่าจะเป็นการ vlog การไลฟ์นะครับผมก็ลดการสั่นน้อยลงนะครับ และสำหรับสายเซลฟี่นี่ก็ต้องแบบว่าชอบกันมากๆนะครับเพราะว่าความละเอียดของกล้องหน้าเนี่ยมากกว่ามือถือต่างๆที่ขายในตลาดกันตอนนี้นะฮะ กล้องหน้าเองนะครับผมก็มีไฟแฟลชแบบ Dual Flash มาให้นะฮะ กล้องหน้าสามารถถ่ายวิดีโอความละเอียดสูงสุดได้อยู่ที่ 2K 30 frame rate นะฮะ ส่วนลำโพงนะครับเป็นลำโพงแบบสเตอริโอนะฮะ แจ็ค 3.5 ก็มีมาให้นะครับ มาดูที่การเชื่อมต่อกันบ้างนะครับผม Wi-Fi รองรับ Wi-Fi 2.4 แล้วก็ Wi-Fi 5 GHz พอร์ตการเชื่อมต่อเป็น USB Type C เวอร์ชัน2.0 สำหรับเซ็นเซอร์สแกนลายนิ้วมือนะผมจะอยู่ที่บริเวณด้านข้างของตัวเครื่อง แบตเตอรี่นะครับผมให้ความจุแบตเตอรี่มาอยู่ที่ 4,500 มิลลิแอมป์ รองรับการชาร์จไวสูงสุดอยู่ที่ 45 วัตต์ โดยในสเปคเคลมว่าสามารถชาร์จตั้งแต่ 0 ถึง 75% นะครับผมใช้เวลา 30 นาทีสำหรับสีที่วางจำหน่ายนะครับผมมีให้เลือกทั้งหมด 3 สีนะครับผมได้แก่ Gold Green และ Gray นะฮะ โดยในสเปคที่เปิดวางจำหน่ายนะครับผมมีให้เลือกขนาดเดียวนะครับผมนั่นก็คือ RAM 8 GB ROM 256 GB โดยราคาจากต่างประเทศนะครับ เมื่อตีเป็นเงินไทยนะฮะก็จะอยู่ที่ 9,500 บาทนะฮะ ต้องมารอดูกันอีกทีนะครับผมว่าทาง Infinix Thailand นะผมจะนำ Infinix Zero 20 นะครับเข้ามาขายหรือเปล่านะฮะ แต่นี้ผมคิดว่าน่าจะนำมาขายนะครับ เพราะว่าสเปคนี่ถือว่า โอเค แล้วก็โดดเด่นมากกว่าทุกรุ่นของ Infinix กันเลยนะฮะ ถ้ามาขายเนี่ยคือต้องบอกว่าตลาดแตกกันอีกแน่นอนนะฮะ หากมีข้อมูลใดๆเพิ่มเติมเกี่ยวกับ Infinix Zero 20 เดี๋ยวผมจะรีบมาอัปเดตท่านผู้ชมทราบกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ ก่อนจะจากกันไปนะผมก็ฝากไว้เช่นเคยนะ ผมอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดการรีวิวแล้วก็ข้อมูลข่าวสารต่างๆในช่องผมนะสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ไว้เจอกันใหม่ EP หน้านะครับผม บ๊ายบาย